สวัสดี Socialcam เรากลุ่ม K นะ มาช้าดีกว่าไม่มา วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาในการใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้าง การพนันออนไลน์ แฮกเกอร์ การละเมิดลิขสิทธิ์ ไซเบอร์บูลลี่ เรามาการพนันออนไลน์ก่อนมีอะไรมั่ง มีหวย มีคาสิโน มีโต๊ะบอลออนไลน์ โต๊ะสนุกก็มี แฮกเกอร์ก็มีพวกขโมยข้อมูล โดนฝังไวรัส โดนสแปมจากเว็บไซต์ การโกงข้อมูลหรือข้อมูลเท็จ ส่วนไซเบอร์บูลลี่ก็พวกโดนขโมยรูปภาพ การปลอมแปลง Facebook การสร้างเพจแอนตี้อะไรพวกนี้ การหลอกโอนเงิน ข้อหาหมิ่นประมาท การละเมิดลิขสิทธิ์ ก็พวกโปรแกรมเถื่อน ซีดีเถื่อน อนิเมะเถื่อน เกมเถื่อน เพลงเถื่อน เว็บดูหนังเถื่อน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ไขมาให้ฟัง
ก็สาเหตุก็เริ่มจากไม่มีเงินซื้อของอะไรนะเนี่ย อ่านว่าไม่มีซื้อของที่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องการทดลองใช้ก่อนที่จะซื้อจริง หารายได้เสริม แล้วก็กลั่นแกล้งเพื่อน วิธีการแก้ปัญหา ลองเอาท์ก่อนออกจากห้อง แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานในสถานที่ ไม่ใช่เขียนอะไร
จัดการเอง วิธีแก้ปัญหานะครับผม เราเอาออกจากหน้าเว็บเพจนั้นนะสมมติเราล็อกอิน Facebook ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้อง logout ทุกครั้ง แล้วปิดหน้าเบราว์เซอร์ไป แล้วลองเปิดขึ้นมาใหม่ แล้วลองจะล็อกอิน ถ้ามันค้างอยู่มันจะเห็นอยู่ หรือไม่เราก็ delete history มันออกไปก็ได้ จะได้ไม่เห็น ข้อ2ครับ ตรวจสอบการเข้าใช้งานสถานที่ที่ไม่ใช่เครื่องส่วนบุคคล สมมติว่าเราล็อกอิน Facebook อยู่ แล้วเราออกไปจากห้องนั้นอะโดยคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นอะจะมีคนมาใช้ต่อ ถ้าเราคิดว่าเราลืมจริงๆอะให้รีบล็อกอินในโทรศัพท์ก็ได้ แล้วเช็คสถานที่อะมันจะมีบอกว่าเราล็อกอินจากเครื่องไหนจาก IP เครื่องไหน เราสามารถ logout ออกจากตรงนั้นได้เลย ข้อที่3การติดตั้งแอนตี้ไวรัส ก็เป็น ถ้าแฮกเกอร์มันเก่งจริงๆอะยังไงก็แฮกเข้ามาได้ แต่มันแอนตี้ไวรัสมันจะช่วยในระดับหนึ่งเลยเกี่ยวกับการป้องกันไวรัส พวกสแปม พวกโทรจันอะไรพวกนี้ พวก worm พวกหนอนอะไรพวกนี้ ข้อที่4ไม่ควรวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ เพราะจะโดนแกล้งนะครับ
อันนี้ข้อสำคัญ
ถ้าวางไว้คือลั่นแน่ๆแน่นอน เฟซลั่นแน่ๆ เราก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค